สวัสดีครับ กลับมาเกาะติดข่าวสารความเคลื่อนไหวล่าสุดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ เริ่มต้นด้วยข่าวของทางด้านมูอานี่ครับ นักเตะศูนย์หน้าของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ซึ่งก็ยังเป็นศูนย์หน้าคนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ใน shortlist ของทางด้านเอริกเทนฮักในซัมเมอร์นี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็วางแผนในตำแหน่งศูนย์หน้าเยอะแยะนะครับ แฮร์รี่เคนดูแล้วโอกาสก็น้อยลงเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้มาโผล่ที่ทางด้านมูอานี่ครับศูนย์หน้าของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตโอ้แต่ว่าคนนี้นี่ก็ต้องแข่งกันหนักๆเลย ก็น่าจะเป็นกับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ผลงานของเขาในฤดูกาลนี้นี่ยิงไป 23 ประตู แล้วก็ทำได้อีกถึง 17 แอสซิสต์ในทุกรายการทุกการแข่งขัน ตัวเลขนี่ไม่เลวทีเดียวนะครับ มีส่วนร่วมกับประตูที่เกิดขึ้นนี่สูงถึง 40 ลูก ส่วนในศึกบุนเดสลีกานี่ก็กดไปถึง 15 ประตูครับ แล้วในศึกบุนเดสลีกานี่ทำแอสซิสต์ไปถึง 14 แอสซิสต์นะครับ เท่ากับว่าถ้าหากนับเฉพาะในศึกบุนเดสลีกานะครับ เขาคือเบอร์หนึ่งนะครับ นักเตะที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับประตูที่เกิดขึ้นมากที่สุด อายุ 24 ปีเท่านั้นเองนะครับแหมแต่ว่ามีคนแนะนำว่าแมนยูนี่น่าจะไปเอามูอานี่ จะว่าไปแล้วฟอร์มของมูอานี่นี่เหนือกว่าทางด้านฮอยลุนด้วยนะครับถ้าไปเปรียบเทียบนะตอนนี้แมนยูอยากได้ฮอยลุนมากๆครับ แต่อย่างหนึ่งที่มันแตกต่างกันก็คือเรื่องของค่าตัวนั่นเองครับมูอานี่นี่ระดับ 100 ล้านนะครับ ไม่ใช่มาถูกๆนะ แต่ว่าทางด้านฮอยลุนนี่อยู่ที่ประมาณ 40 ล้านครับ แต่ตัวนักเตะนี่ได้ออกมาพูดแล้วนะครับ ถึงสโมสรถัดไปครับ ยื่นเงื่อนไขมาแล้วนะครับ บอกว่าผมพร้อมแล้วนะครับ ที่จะไปอยู่กับสโมสรไหนก็ตาม ที่ให้โอกาสผมได้แสดงผลงาน นั่นคืออย่างที่1นะครับ อย่างที่2ผมจะต้องลงเล่นอย่างสม่ำเสมอนะครับ และอย่างที่3สำคัญที่สุดคือ ผมจะต้องสามารถเติบโตได้นั่นคือสิ่งที่เขาตั้งเงื่อนไข นักเตะอย่างเขานี่ไม่พร้อมจะเป็นตัวสำรองให้กับใครนะครับ ไปอยู่กับทีมไหนๆก็ตามนี่เขาจะต้องออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับ ได้มีโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอและที่สำคัญนะครับ เขาจะต้องมีโอกาสพัฒนาฝีเท้าเพิ่มมากขึ้นแม่ตรงนี้นี่เป็นสิ่งที่เอริกเทนฮักชอบนะครับ คือเทนฮักชอบนักเตะที่ต้องการอยากจะหาความท้าทายนะครับ ต้องการอยากจะได้นักเตะที่มีความรู้สึกว่าตัวเองนี่ยังสามารถพัฒนาได้อีกเยอะ ต้องการที่อยากจะเรียนรู้ แม่นักเตะแบบนี้นี่คอนเซปต์ของเอริกเทนฮักชัดๆเลยนะครับ แมนยูต้องตัดสินใจนะครับว่าจะทุ่มหรือเปล่าครับ ค่าตัวนี่ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตตั้งเอาไว้ที่ 100 ล้านยูโรนะครับดอนนี่ ฟานเดอเบคครับมิดฟิลด์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมแล้วนะครับ ที่จะอำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในซัมเมอร์นี้ นี่ก็มาจากทางด้านดีนโจนครับ หลังจากที่ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ได้ประมาณ 3 ปีแล้วนะครับ แต่ว่าฟอร์มการเล่นไม่ดีครับ และก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องสำหรับอดีตนักเตะทีมชาติฮอลแลนด์ ตอนที่แมนยูไปคว้าดอนนี่มาได้นี่โหทุกคนนี่แบบโอ้โหเนี่ยสุดยอดแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะได้นักเตะมิดฟิลด์ดาวรุ่งของยุโรประดับท็อปเข้าสู่ทีม 40 ล้านปอนด์ถูกมากๆ แต่ปรากฏว่าไม่เป็นไปตามที่เรามุ่งหวังนะครับ ในเดือนเมษายนที่ผ่านมามีรายงานข่าวว่าอาแจ็กซ์พร้อมที่จะดึงดอนนี่กลับไปร่วมทัพอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ว่าพวกเขาจะจ่ายเงินด้วยราคาค่าตัว 25 ล้านปอนด์ก็ขาดทุนทันที 15 ล้านปอนด์นะครับ โดยทางด้านดีนโจนนะครับได้ออกมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดครับบอกว่าตัวนักเตะนี่พร้อมแล้วนะครับที่จะย้ายออกจากสโมสร หลังจากก่อนหน้านี้ก็มีการพูดถึงเรื่องอนาคตของเขาอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้มาถึงจุดที่บอกว่าเขาจะย้ายออกจากสโมสรเพื่อที่จะไปหา future นะครับไปหาอนาคตที่มันดีกว่านี้ครับ โอกาสเบียดขึ้นมานี่เป็นตัวจริงแทบจะไม่มีอยู่แล้วนะครับ มีทั้งทางด้านบรูโน่ มีคาเซมิโร่ มีคริสเตียนเอริกเซน และก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็เตรียมที่จะไปดึงนักเตะใหม่ๆเข้าสู่ทีมด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมสันเมาท์ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่มีอนาคตครับ อยู่กับเราก็ไม่ work นะครับ ปล่อยยืมตัวไปอยู่กับเอเวอร์ตันไม่ดีครับ สรุปแล้วคือไม่เหมาะกับพรีเมียร์ลีก งั้นก็ไปหาลีกอื่นครับที่น่าจะดีกว่าสำหรับทางด้านดอนนี่ขอให้โชคดีนะครับ แต่ยังไม่รู้นะว่าจะได้กลับไปที่อาแจ็กซ์หรือเปล่า แต่ว่าคือตอนนี้ค่อนข้างจะชัวร์แล้วนะครับว่าเขาจะอำลาสโมสรครับ เพื่อที่จะไปหาอนาคตที่มันดีกว่านี้ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาจริงนะครับ พร้อมที่จะรับฟังทุกข้อเสนอที่จะมีเข้ามาครับ ในการขอซื้อตัวเจดันซานโชในซัมเมอร์นี้ นี่ก็มาจากทางด้านทอล์กสปอร์ตนะครับ นักข่าวที่ชื่อว่าอเล็กซ์ครูคครับ เจดันซานโชนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ นับตั้งแต่ที่ย้ายมาอยู่กับเราจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยราคาค่าตัวเกือบเกือบ 73 ล้านปอนด์ครับ ถึงแม้ว่าในฤดูกาลนี้ก็มีโอกาสลงสนามภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากเพิ่มมากขึ้นครับ ลงเล่นไปทั้งหมด 41 เกมในทุกการแข่งขัน มีส่วนร่วมกับประตูที่เกิดขึ้น 10 ลูกครับ แต่ว่าก็ยังห่างไกลจากความคาดหวังของแฟนบอล โดยทางด้านทอสปอร์ตนะครับระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ดูเหมือนว่าจะชื่นชอบในตัวของการ์นาโชมากกว่าครับ เอริกเทนฮากนี่ก็ดันการ์นาโชขึ้นมาจนสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสของเจดอนซานโชก็จะลดน้อยลงเรื่อยๆ ถ้าหากพวกเขาสามารถจะขายซานโชได้แมนยูก็จะขายครับ อาจจะกลับไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ได้ เพราะว่าพวกเขาต้องการที่อยากจะหานักเตะเข้าไปแทนที่ของจูดเบลลิงแฮม แล้วอีกอย่างหนึ่งพวกเขาก็มีเงินจากการขายจูดเบลลิงแฮมไปอยู่กับทางด้านไรอันแมริดเคสนี้มันมีความเป็นไปได้ก็มีทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ แล้วก็ล่าสุดอย่างที่บอกนะครับว่า ทางด้านฮอสเปอร์ครับต้องการอยากจะได้เจดอนซานโชครับเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอมูลค่าราวๆ 50 ล้านปอนด์ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทอสปอร์ตดีฟันธงนะครับว่าแมนยูนี่ยังไงก็ขายทางด้านเจดอนซานโชครับถ้าหากมีข้อเสนอที่น่าสนใจเข้ามาในซัมเมอร์นี้ ตุตโต้สปอร์ตครับรายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการอยากจะได้ตัวเฟเดริโกเคียซ่านะครับปีกชาวอิตาเลียนมาจากยูเวนตุสในซัมเมอร์นี้โอ้คนนี้นี่ของดีราคาถูกครับ เฟเดริโกเคียซ่านี่มีปัญหาอาการบาดเจ็บค่อนข้างจะยาวนานนะครับก่อนหน้านั้นแต่ตอนนี้กลับมาฟิตสมบูรณ์แล้วครับตัวนักเตะต้องการอยากจะย้ายออกจากยูเวนตุสหลังจากที่ไม่ประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้ยูเวนตุสนี่ไม่ได้ไปเล่นในบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับไปได้แค่คอนเฟอเรนซ์ลีกเท่านั้นเองเคียซ่าสามารถที่จะเล่นตรงไหนก็ได้นะครับในตำแหน่งแนวรุกครับเล่นด้านข้างก็ได้ หรือจะหุบเข้ามาเล่นตรงกลางก็ได้นะครับสำหรับนักเตะชาวอิตาเลียนคนนี้ครับนี่จะเป็นการเสริมแนวรุกที่ดีมากๆแล้วที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือราคาค่าตัวไม่แพงครับ โดยยูเว่นี่พร้อมที่จะปล่อยเฟเดริโกเคียซ่าออกจากทีมด้วยราคาค่าตัวราวๆ 35-40 ล้านยูโรเท่านั้นเองก่อนหน้านี้ราคาเคยพุ่งไปถึง100 ล้านครับแต่แมนยูต้องรีบนะเพราะว่าฝั่งของลิเวอร์พูลพวกเขาเดินเกมแล้วนะครับพวกเขาก็เตรียมที่จะยื่นให้กับทางด้านยูเวนตุสครับ35 ล้านยูโรครับนั่นคือข้อเสนอครั้งแรกของทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลเราพลาดในตัวของทางด้านแม็กอลิสเตอร์มาแล้วยังเจ็บใจไม่หายครับสำหรับเคสของท่านแม็กอลิสเตอร์อ่ะไม่เป็นไรแล้วก็แล้วกันไปครับแต่ที่ต้องดูนะครับว่าเคสของเคียซ่าเนี่ยเราจะสามารถเอาชนะลิเวอร์พูลได้หรือเปล่าครับ เคสของเมสันเมาท์ยังไม่ได้ไปไหนนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงต้องการอยากจะได้ตัวเมสันเมาท์ confirm ครับแมนยูนี่ตั้งใจอยากจะได้นักเตะคนนี้ครับต้องการที่อยากจะปิดดีลโดยเร็วเรื่องสัญญาส่วนตัวนี่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับปัญหาอย่างเดียวตอนนี้ก็คือ ราคาที่ทางด้านเชลซีตั้งเอาไว้ครับโหเชลซีนี่ยังแข็งมากๆนะครับตั้งเอาไว้สูงถึง80 ล้านยูโรตรงนี้นะครับมันก็เลยทำให้ดีลเนี่ยมันยังไม่มีความคืบหน้าครับแต่คาดว่าดีน่าจะใช้เวลาอีกไม่นานครับแมนยูก็พยายามที่จะต่อรองอยู่เหมือนกัน โดยราคาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการนะครับอยู่ที่ 50-60 ล้านปอนด์ครับถ้าอยู่ตรงนี้เนี่ยแมนยูพร้อมจะจ่ายนะครับแต่ว่าถ้ามากกว่านี้ไม่ไหวครับ ก็คงต้องให้เมสันเมาท์นี่ไปช่วยกดดันเชลซีด้วยแหละนะครับเพราะว่าแหมสัญญาส่วนตัวนี่ตกลงกันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้นะเพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องการอยากย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องเอาทั้งภายในทั้งภายนอกนะครับช่วยกันกระทุ้งเพื่อเชลซีนี่จะยอมรับข้อเสนอของเราเร็วๆครับ อะไรที่มันยืดเยื้อมากๆไม่ดีนะครับอย่างอีกเคสหนึ่งก็คือคิมมินแจตอนนี้ชักจะเริ่มหวั่นไหวอยู่เหมือนกันครับอยู่ๆก็เงียบไปซะอย่างนั้นนะครับเคสของคิมมินแจแล้วก็ตอนนี้มีคู่แข่งนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านนิวคาสเซิลเชลซีก็อยากจะได้ด้วยแล้วก็ทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงตอนนี้ก็กำลังมีการติดต่อไปที่เอเจนต์ของคิมมินแจด้วยครับเนี่ย แมนยูช่วงหลังๆนี่ในตลาดการซื้อขายทำงานช้ามากครับโดนปาดหน้าเป็นประจำเลยก็หวังว่าเคสของคิมมินแจกับเคสของเมสันเมาส์เนี่ยจะไม่ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะครับ แล้วกลับพบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ